หรือคำว่า trans ที่หน้าชื่อ เช่นสารตัวบนนะครับก็คือ cis ตามด้วยชื่อของมันเลยนะครับ 2 3 ไดคลอโรบิวนะครับ 2e ในขณะที่ตัวล่างนะครับก็คือ trans 2 3 ไดคลอโรบิว 2 e นะครับ นี่ก็คือไอโซเมอร์ประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่าไอโซเมอร์เลขานิกนะครับซึ่งโครงสร้างเหมือนกันเพียงแต่การจัดเรียงตัวของ อะตอมแตกต่างกันนะครับอยู่ฝั่งเดียวกันเรียกว่า cis อยู่ฝั่งตรงข้ามเรียกว่า trans นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงปฏิกิริยาของอัลเคนนะครับเราพบว่าอัลเคนสามารถเกิดปฏิกิริยากับโบรมีนได้ในเฉพาะสภาวะที่มีแสงนะครับทำไมต้องเป็นในเฉพาะสภาวะที่มีแสงนะครับพูดย่อๆเนื่องจากว่า อัลเคนเนี่ยเป็นสารที่อิ่มตัวปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้ยากเราต้องใช้แสง เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้โบรมีนแตกตัวเป็นอนุมูลอิสระนะครับแต่ในกรณีของอัลคีนเนื่องจากมันไม่อิ่มตัวและมีพันธะคู่ ซึ่งสามารถแตกออกเป็นพันธะเดี่ยวได้ดังนั้น ปฏิกิริยาของอัลคีนจะเกิดขึ้นแตกต่างจากอัลเคน ถามว่ามันฟอกสีโบรมีนได้ไหมฟอกได้เหมือนกันแต่ลักษณะที่แตกต่างคือการฟอกสีโบรมีนของอัลคีนและอัลไคน์ จะเกิดขึ้นได้แม้ไม่มีแสงและจะไม่เกิดกรดนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเปรียบเทียบปฏิกิริยานะครับการแทนที่ของโบรมีนให้ดูระหว่างอัลเคนอัลคีนและก็อัลไคน์โอเค ถ้าเราเริ่มต้นด้วยโมเลกุลที่ เล็กๆนะครับเช่นโพรเพน แล้วก็คู่ของมันนะครับที่เป็นสารที่ไม่อิ่มตัวก็คือโพรพีนและโพรไพน์ จะสังเกตนะครับว่าพี่ไม่บอกตำแหน่งของพันธะคู่คือไม่บอกตัวเลข น้องๆน่าจะสังเกตได้เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องบอกนะครับเนื่องจากพันธะคู่มีความเป็นไปได้แค่ อย่างเดียวนะครับที่จะอยู่ ที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในโครงสร้างนะครับ อันนี้คือโพรเพน ตัวนี้คือโพรพีน และสุดท้ายนะครับก็คือโพรไพน์ 3ตัวนี้เกิดปฏิกิริยาแทนที่โบรมีนได้ทั้งหมด แต่ สำหรับโพรเพน โบรมีนเกิดได้นะครับ แต่ ต้องมีแสง และเกิดกรด โอเค กรดก็คือ HBr นะครับ ในขณะที่โพรพีนและโพรพาน เกิดได้ทุกสภาวะ ทั้งแสงและมืด และไม่มีกรดเกิดขึ้น เขียนให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับปฏิกิริยาแทนที่ของอัลเคน พี่จะละไฮโดรเจนไว้เนาะ เมื่อบวกกับโบรมีน นะครับ โบรมีนจะเข้าไปแทนที่ไฮโดรเจน1ตำแหน่งที่ระบุไม่ได้นะครับว่าจะไปแทนที่ที่ตำแหน่งไหน แต่สารประกอบที่เกิดขึ้น จะมีไฮโดรเจนตัวหนึ่งที่ถูกแทนที่ด้วยโบรมีน ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เช่นพี่จะให้มันแทนที่ตำแหน่งปลายและไฮโดรเจนที่หายไปจะไปรวมกับโบรมีนอีกหนึ่งตัวที่เหลือกลายเป็นกรด อันนี้ต้องมีแสง นี่คืออัลเคนแต่ในกรณีของอัลคีนนะครับ พี่จะไม่เขียนไฮโดรเจนแล้วกันเพื่อให้เร็วขึ้น นะครับเมื่อเราบวกโบรมีนเข้าไป โบรมีนทั้ง2ตัวจะสามารถไปแยกพันธะคู่ออกได้นะครับเพราะนั้นเราจะได้สารที่มี โบรมีน2ตัว และตำแหน่งเฉพาะเจาะจงก็คือตำแหน่งของพันธะคู่ เพราะฉะนั้น เนี่ยครับพันธะคู่ตรงนี้จะแตกออกและจับกับโบรมีนทั้งคู่เลย ก็จะเป็น 1,2 ไดโบรโมโพรเพนนะครับ การแตกพันธะคู่ทำให้เกิดเปลี่ยนจากอัลคีนเป็นอัลเคนซึ่งก็จะเป็นสารประกอบอิ่มตัวอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีของอัลไคน์นะครับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะเหมือนอัลเคนเลยเพียงแต่ว่าการแทนที่จะเกิดได้2รอบนะครับ การเกิด2รอบนี้เองทำให้ เห็นไหมครับพันธะ3เมื่อแตกตัวพันธะที่1จะเกิด โบรมีน2ตัว และเหลืออีก1พันธะซึ่งเมื่อแตกแล้วก็จะได้โบรมีนอีก2ตัว เพราะนั้นเราก็จะได้สารประกอบที่มีโบรมีน4ตัวจำไว้ว่าการแตกตัวจะแตกไปจนไม่มีโบรมีน